ไปซื้อเนื้อสัตว์ประเภท
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเปลี่ยนแบต
สำหรับ การ
iPhone นะครับ
ตัว
ตอนนี้ก็จะเป็นแบตแบตเตอรี่ ที่ได้มานะครับ แบตเตอรี่ใหม่
เจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ของ iPhone ห้า นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำ iPhone ของเรามาถอด
การศึกษา
ออกให้หมดนะครับใน iPhone ของผม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นวันแรก
เริ่มต้นโดยการปิดเครื่องก่อนนะครับ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ปิดเครื่อง โอเคครับ
ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์
พอปิดเครื่องเสร็จนะครับให้เรามา ถอด ตัวถาด
พันเพ็ญสิริ
ใส่ซิมครับออก
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา
นะครับ ถอดใส่ซิมออก ไว้ นะครับ เสร็จแล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นวันแรก
ขั้นตอนต่อไปครับให้เรามา
ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์
ดูที่ตูดนะครับด้านล่างของ iPhone นะครับมันจะมีน็อตน็อตอยู่สองชิ้น นี่ตรงนี้ครับ ให้ขันออกนะครับ
แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วยพระปรีชาสามารถและพระกรณียกิจที่เกี่ยวข้องด้านสัตวแพทย์จากนั้นรองศาสตราจารย์วุฒิชัยกบิลการอธิการบดี
ขันน็อตออก
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสัตวแพทย์
แล้วก็หาที่เก็บน็อตดีๆครับ อย่าให้หาย ตรงนี้ก็แล้วกัน
แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากคณะสัตวแพทยศาสตร์เป็นหลักสูตรที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงความรู้ระหว่างวิทยาศาสตร์ด้านต่างๆและการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพคนและสัตว์
ฝั่งหนึ่งนะครับ
จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์คณะสิ่งแวดล้อมคณะสัตวแพทย์คณะอุตสาหกรรมเกษตรคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์โครงการการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวสุพรรณบุรีและคณะสังคมศาสตร์จำนวน
นี่ น็อตออกนะครับ ถ้าเรามาดู
สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับน็อตก็จะออกไปแล้ว
คน โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ขั้นต่อมาครับ อ๋อตอนนี้เครื่องเปิด ใหม่ โดนปุ่ม power ครับเดี๋ยวปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง
บัณฑิตได้สำเร็จการศึกษาแล้วเมื่อจะออกไปประกอบกิจการงานย่อมปรารถนาความสำเร็จและความมั่นคงก้าวหน้าด้วยกันทุกคน การจะทำให้ได้ดังที่กล่าว
เดี๋ยวปิดเครื่อง
บัณฑิตจะต้องลงมือทำงานโดยอาศัยความรู้ความสามารถหลายประการประการแรกจะต้องมีความรู้ทางวิชาการที่ถูกต้องแม่นยำและสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับงาน
โอเคครับปิดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา
ให้พอเหมาะพอดีกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อม
ปิ๊กหรืออะไรก็ได้ที่ แข็งๆหน่อยนะครับที่บางๆและแข็ง
ประการต่อมาจะต้องศึกษางานที่ตนรับผิดชอบให้เข้าใจกระจ่าง
มาเตรียมพร้อม แล้วก็ที่ดูด
ซึ่งจะได้สามารถกำหนดแนวทางวิธีการและขั้นตอนการทำงานให้ถูกต้องเหมาะสม
สักหนึ่งอันนะครับ เตรียมพร้อม ให้เรา
และยังต้องรู้จักวิธีที่จะสร้างเสริมความเข้าใจอันดีกับผู้เข้าร่วมงานฝ่ายต่างๆประการสุดท้ายจะต้องหมั่นศึกษาความก้าวหน้าของวิชาการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ดูนะครับ ไป ดึงขึ้นหน้าจอขึ้นมาครับ สังเกตข้างล่างนะครับ
พร้อมทั้งขวนขวายติดตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่เสมอ
มันจะมีรูนิดหน่อยอยู่ฝั่ง มุมมุมขวามือ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ
มุมข้างล่าง ครับ
To Be Number One Variety
โอเคนะครับ
ค่ำวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
นี่ครับ
ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
ก็ค่อย
โดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
เบาๆครับ งัดขึ้นเรื่อย
นายจรูญชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ๆสองฝั่งโอเค
นายจำลองศรีโพงาม
มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ
รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
โอเคจะได้แบบนี้ครับ
ข้าราชการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
แบบนี้แล้ว
และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ให้เรา เบาๆนะครับเบาๆนี่ขึ้น
นำผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์เฝ้าถวายพระพร
ปึ๊บ อย่าเพิ่ง
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
ทำแรงนะครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มันจะมีน็อต ครับจะเห็นน็อตด้วยกัน
ต่อจากนั้นทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess
สามอันนะครับ หน้าจอจับเบาๆด้วยนะครับ
โดยทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม
บังไหม
โดยมีนายณัฐพงษ์ชาติพงศ์
พอดีผมถนัดฝั่งนี้
และเด็กชายริชาร์ดเคียนี่ดำเนินรายการ
เห็นน็อตเดี๋ยวขันน็อตออก
สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์
น็อตเล็กๆนะผมบัง
ผู้แทนพระองค์ทรงรับสิ่งของเครื่องพิธีตรียัมปวายตรีปวายจากคณะพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี
เก็บไว้ก่อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เสด็จออกแทนพระองค์ ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ประทานพระวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพิธีตรียัมปวายตรีปวายเฝ้าถวายสิ่งของเครื่องพิธี เสร็จแล้วประทานเงินพระบรมราชานุเคราะห์แก่คณะพราหมณ์ พิธีตรียัมปวายตรีปวายเป็นพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพื่อรับเสด็จพระอิศวรและพระนารายณ์ที่เสด็จมาเยี่ยมโลกมนุษย์โดยประกอบพิธีในเทวสถานบวชพราหมณ์สิบห้าวัน
ก็จะถอดกาบตัวนี้ออกมาครับไปเก็บก่อน
ซึ่งคณะพราหมณ์จะผูกพรตสวดบูชาสรรเสริญเทพเจ้าและลอยกระทงหรือถวายเครื่องบูชาเป็นการพิเศษทุกคืน
ทีนี้เราค่อย จุดแรกก็คือตัวนี้ครับจุดแรก ตรงนี้
โดยเครื่องพิธีส่วนหนึ่งคณะพราหมณ์จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประจำทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคล
เห็นไหมครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆก็ได้ เอากล้องลงไปใกล้ทีเนาะ อืม นี่ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นในราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เห็นนะครับ เราก็ค่อย งัดเบาๆออกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นที่สองจะอยู่ตรงนี้ครับ
พระราชทานเครื่องกันหนาวเพื่อปลอบขวัญและบรรเทาทุกข์
อยู่ข้างล่างขึ้นมานิดนึง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทย
ชิ้นที่สองคือตรงนี้ครับ เบาๆนะครับ นี่ครับชิ้นที่สอง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย
มันจะมีชุดอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างสุดเลยครับ
เป็นผู้แทนพระองค์
วางสุด
นำผ้าห่มกันหนาวและเสื้อกันหนาวไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวที่บริเวณเทศบาลตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ออกแล้วครับ ก็จะมีอยู่สาม สามจุดนะครับที่ต้องออก นะครับสามชุดนี้
โดยมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวนเจ็ดร้อยผืน
อันนี้ก็คือเอาจอออกมาเรียบร้อยแล้ว
เสื้อกันหนาวผู้ใหญ่ เจ็ดร้อยตัว
ครับตอนที่ดูจุกออกออกได้
และเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กจำนวนสามร้อยตัว จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังเทศบาลตำบลสบเปิง
ครับ ให้ปุ่ม นี่แบบนี้นะครับ
อำเภอแม่แตง
แล้วก็จอไปไว้ก่อน
มอบผ้าห่มกันหนาว เจ็ดร้อยผืน เสื้อกันหนาวผู้ ใหญ่ เจ็ดร้อย ตัว และเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กจำนวนสามร้อยตัวแก่ผู้ประสบภัยหนาว
ต่อมาก็คือตรงแบตเตอรี่นะครับ มีสามจุด
ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนกับผู้ประสบภัยหนาว
ก็ขันตรงนี้ครับ
และเป็นการของขวัญสร้างขวัญในการดำเนินชีวิต
ที่หนึ่ง
ซึ่งราษฎรผู้ประสบภัยหนาวทุกคนที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยแข็งแรงและทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
เก็บไว้ก่อน ที่สอง
ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยแข็งแรงและทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
ออกแล้วครับ ให้เราเอาตรงนี้ออกครับ
โดยนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดี
นี่ครับงัดขึ้นมาออกแล้ว
อาทิสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองจังหวัดจันทบุรีกรมยุทธศึกษาทหารบกสำนักงานเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครชมรมแม่บ้าน
ทีนี้ก็เริ่ม เอาแบตเตอรี่ออก
ห้าสิบเอ็ด กะรัตสมาคมธุรกิจอาเซียนครูและนักศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อและการป้องกันการติดเชื้อคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะเยาวชนดีเด่นธนาคารออมสิน
ครับ นี่ออกได้แล้วครับ แบตเตอรี่ นะครับ
กรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์
นี่คือเสร็จแล้วครับผม
และสหภาพแรงงานโตโยต้าประเทศไทย
เสร็จ